สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
กฐินาทุสัง
กฐินาทุสัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
ปฏิคานหานตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเหตวาจา
ปฏิฆเหตวาจา
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐรตุง
อัฏฐรตุง
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินทาน
ผ้ากฐินทาน
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้ากฐินทาน
ผ้ากฐินทาน
ทั้งของบริวาร
กับทั้งของบริวาร
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงการกฐินด้วยผ้านี้
จงการกฐินด้วยผ้านี้
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สา
สาธุ
กองเด้อ กี่กองแน่โยม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์สังสารบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของอุบาสกอุบาสิกา นายชัยพลวิภานางเต็น นางสมพรลาพัว พร้อมทั้ง FC ทั่วโลก ถวายร่วมกันอุทิศให้เด็กหญิงอรวรรณวงศรีสาพร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวร พร้อมด้วยชาวบ้านกกตูมหมู่1และหมู่14ผู้ประกอบด้วยอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของ พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินทานตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณาไว้ว่า ให้พระ ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาที่คนมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจงสมควร เพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
กับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ท่านพระครูสุวรรณ เจ้าอาวาสวัดกกตูม เจ้าและเจ้าคณะตำบล เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สันทสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
สาธุ ตีของไง ประเทศ